ไป เดี๋ยวนะ ลงมาทำหาหอกอะไร เดี๋ยวนะ ลงมาแต่ตัวคุณ ถูกบ้างสู ห่ามึงเอ้ย เออ ถูกบ้างอีเวร คูณ 24 ได้แม่ ถูกหน่อย ถูกไป อย่าหยุด มา มันต้องแบบนี้ลูกพี่ รู้จักกันหน่อย รู้จักกัน โอ้ย รู้จักแน่มึง มึงรู้จักกูแน่ มึงรู้จักกูแน่ มันต้องแบบนี้ลูกพี่ เกมใหม่ของ PG โหดชิบหาย โอ้ย สะใจแม่ ย่า